สวัสดีครับ พบกับช่องนาคำรถไถซิ่งครับ มื้อนี้มาสูบน้ำใส่ข้าวครับผม หลายมื้อแล้วครับ บ่ได้ออกมาครับ มา โอ้ น้ำแห้งเบิดเลยครับ มากับบ่าวบอยครับ บ่าวบอยนอนอยู่ บักจวดก็แล้วครับ สูบครับ ฮอดไสแล้วไปเบิ่งครับ คันผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเด้อ กดติดตามผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ช่องน้อยๆ บ้านๆ นะครับ ยามแลงครับ มัน 4 โมง 5 โมงครับ 5 โมงกว่าๆ สูบแล้วก็จะได้กองน้ำไว้ครับผม ถ้าให้หมู่ออกมา ถ้าให้น้องเอาเครื่องเอาหยังออกมา ผมออกมาก่อน อันนี้เพิ่นดำเอาครับผม ผมหว่านได้เดือนนะมั้ง เดือนกว่าๆ อันนี้เพิ่นดำเอา ก็งามนะครับ นาดำเนาะ คันมีเวลาก็อยากดำอยู่ ก็มางามก็บ่งาม ขี้ร้ายก็บ่ปานใด ไคอยู่ดอก แห้งแต่ว่าสิบ่ขึ้นนะครับ มันก็ยังขึ้นอยู่ อย่าลืมนะครับเด้อ ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องนาคำรถไถซิ่งผมด้วยนะครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปรถไถดอก เพราะว่ามันเบิดฤดูกาลแล้วครับ อีกจักหน่อยแหละครับ มันสิได้เบิ่งคลิปรถไถนา คลิปรถไถ ไถนา โอ้ย นี่จัก เขาเจ้าก็แล้วเบิดล่ะ นะครับ นาดำมันก็งามแล้ว เขียวปึ๊ดนะครับ นาดำ อันนี้หว่านเอา นี่เพิ่นหากะดำ ดำได้ 3-4 มื้อมั้ง น้ำบ่ค่อยอยู่ครับ สูบใส่มัน ในนาน้อยวะ ไหล เพิ่นว่ามันหลอด นาข้างๆ เพิ่นว่าต้องไปขุดปิดไว้ ปิดไว้คือเก่า ออกคือเก่า เพิ่นยังแซวอยู่ สูบน้ำยังได้ไปใส่นาอันโตมีข้าว <laughs> ทีมงานมาบ่ครบครับ มื้อนี้มากับบอยสองคน ปกติก็หลายแล้วทีมงานมานี่ แต่งจนเนี่ย ช่วงนี้เขาแยกย้ายเฮ็ดงานประจำเขาครับ รวมตัวใหม่กันพุ้นแล้ว ไถนาครับ ไถนาฮุด ไถนาดำเฮาแหละครับ มันสิรวมตัวรถไถเฮา รถไถบ้านๆ เฮานี่แหละครับผม ก็สิมีแต่งแหน่นิดหน่อย ก็บ่ถือหลาย เบิ่งบรรยากาศยามแลงครับ นี่ครับ บ้านนอกเฮา มีส่ำนี้แหละครับ ว่างจากงานก็ลงไฮ่ลงนา ผมก็เคยไปงานในกรุงเทพฯ มาหลายปีครับ สุดท้ายกลับมาบ้านคือเก่า อยู่นำบ้านนำช่องเฮาก็ โอ้ สบายครับ อากาศบริสุทธิ์ อยู่นำทุ่งนำท่า บ้านเฮาก็มีส่ำนี้แหละครับผม ผมก็เฮ็ดงานประจำเหมือนกันแหละครับผม เลิกจากงานผมก็ออกมานา ออกมา ผมมาสูบน้ำใส่ข้าวมาเล่นอยู่นะครับ จูดหญ้าไถนาเล่นอยู่ทุ่งอยู่ท่าเนี่ย ผมไปงานแถวกรุงเทพฯ นี่ คันเห็นไฮ่นา โอ้ย คิดฮอดบ้านโฮมนะครับพี่น้อง ผมก็หัดเฮ็ดคลิปลงยูทูบใหม่ครับ คันผู้ใดก็จั่งใดก็คอมเมนต์สอนได้เด้อครับเด้อ ผมก็บ่เป็นดอก เฮ็ดงูๆ ปลาๆ ไปซั่นล่ะครับ ก็บ่ได้ตัดต่ออิหยัง ถ่ายแล้วก็ลงเลย ลงเต็มๆ เลยครับ ตัดต่อบ่เป็น โทรศัพท์ก็ราคาถูกๆ นะครับ ถ่ายลงยูทูบก็ดี ไฮ่นี่ก็ไฮ่เนี้ยเต็มแล้วนะครับ ปั๊มน้ำอยู่แล้วครับ ส่ำนี้ตลอด โอ้ รายการนี้ นี่ครับ คลอง ผมสิกองมาแต่ฝั่งทางพุ้นครับ จะพาย่างข้ามไปเบิ่งครับ นี่ นั่นทางหลาย ปลาดุกหลายเลยครับ จับกับ ผอ. เพิ่นน่ะ จวดคือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวสิพาข้ามไปเบิ่งทางนี่ครับ ท่อ PVC ครับ ท่อดันน้ำข้ามคันคูนี่มาครับ หมู่บอกว่า น้องมันบอกให้เอารถไถข้ามมาฝั่งทางนี้ นี่ครับ ดูดน้ำ มันเป็นคลองครับอยู่นี่ เป็นคลอง รถข้ามมาจะข้ามไหม ขึ้นนี่บ่ ปีนขึ้นมานี่บ่ ขึ้นนี่บ่